มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel PPS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแมปออยแบบหกคนนะฮะเล่นกันแบบ ffa ครับผมมาจะล่ะมาจะโอ้โดนกัดไปแล้วเหรอ มาจ้ารถถังมาจ้าดาวเทียมมาจ้าอุ้ยเขาไม่ได้เปิดตรงกลางก็ได้ครับเขาไม่ได้ก็ไปเปิดตรงกลางครับหมอนีโดนสปายแน่รับประกันผมรับประกันได้เลยว่าคุณโดนแน่เพื่อนเอ้ย ปั๊มมาก่อนไฟอ,ออกมาแล้วเข้าออไปเปิดหน่อยดิมาเนี่ยโอ้มาแล้วเหยื่อของเราปึ๊บปึ๊บทำใหม Unit ready. Vehicle ready for transport. Loving. Making tracks. Unit ready. Pamma pamma. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. My น้องมันเป็นการล่อเหยื่อเว้ย. Lost. Construction complete. Man Man งัวแล้วมันงัวแล้วเอาไม่ได้นี่เหรอทำไรอะน้องอันนั้นอันนั้นเนีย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 นเหรอเนียนเหรอไม่เนียนหรอเกเพื่อนไปเรียนมาใหม่ซะ อ๋อยังไม่ออกมามาฐานรถใหม่ตสปายมาสิบห้าพออปไรดิโว้ยชาเกียว ไอ้เหี้ยแวบเดียวนู่นท่าเหี่ยวอยู่นู่นมึงยังจะเป็นกูอีกเหรอว่องสอยมาดิมาเจอาสปายกูใช่ไหมได้เกูไปเอาของมึงเองพอแล้ว มาจะไปเอาของมเงจะเอาของมเงองมาจะเอาสปายพี่หัอน้องมาเลยครับมาขัารถเพิ่มครับ ชลิกจะเอาสปายพี่แล้วน้องสร้างไปสร้างไปตัมแม่มาเนี่ยมาเร็วมามา ม,ม,มามาเจ้าสไปอะสไปอะสไปอะไอ้พวกยิงทิ้งหมดอะอยิงทิ้งหมดอะเอาเด้โอ้รถสอยก่อนอม,มาแลว้วสารต้อมา

ไ <Ben ign? S 2> ปไงล่ะอาฮะโดนเขาให้แล้วเพื่อนนายโดนเขาให้แล้วเพื่อนที่มาแล้วนะเอาดิเอาดิมาเนี่ยมันจนมุมแล้วเพื่อน มึงจนมุมแล้วเพื่อนมาแน่ล้แค่ไหนวะแน่ล้แค่ไหนวะพอเทสอะแหมจะบินมาเอาสปายก่อตื่นก่อน m i on the way construction complete

เอานี่แม่จริงมาเด้อล่วงหมดอ่ะพวกมึงอ่ะไม่ได้เดดกูหรอกไปลุยแม่งแล้วให้จบจบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลงซ่อมหน่อยดิไปโอ้โหเยอะแล้วเนี่ยเยอะแล้วเนี่ย โอ๊กวันดีว่ะไม่ไหวแล้วเนี่ยไปไปมาเราจะไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่มาคนหนึ่งด้วยใจเย็นฮะไม่ต้องหลีบลนทุกอย่างมีทางออกสองสี่หกแปด อีกโรงเดียวเก้ามาลงไฟฟ้ามามิกออเดอะเวย์โอเคเท่านี้ก็ชนะแล้ว มุมนั้นป้องกันดีละไม่อะไม่เอาไม่เอาเอาฐานคนมาดีกว่าฐานคนมานี่ คนสอยมาครับน่า<ๆ>เท่านี้ก็สิ้นเรื่องโอ้ไม่ธรรมดานะนั่นอันนั้นไม่ธรรมดานะอันนั้นอ่ะฐานแม่มีไหมวะเอามาดิกลาง

Unit ready. โอโ้ยน er. um> ั่งลงแกเอาเหรอตามบ้างแล้วไงวะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวครับโอ้โหไม่ไหวครับต้องรอครับอดทน อดทนเท่านั้นจึงจะชนะอืมต้องอดทนเท่านั้นครับโอ้พี่ซึ่งสามบ้านทั้งนั้นเลยอีเวนถอยถอยอืม มาดิมาดินักพิสูจนสาม3 3> บ้างเหี้ยมันบักมันบักโอ้โหชายหาละคงมาบักอะไรตอนนี้เนี่ยเต็มเต็มเพื่อน มาเดี๋ยามบังมึงสามบังมาเดี๋ยวถมาโอ้โหไม่เดินเกลก้กันชิบหายเดินเกลี้กกันชิบหายมา Construction complete. Cannot deploy. Unit lost. Building. Construction complete. Air speed to maximum. Cannot deploy here. Building. unit ready. Construction complete. Unit ready. Our base is under attack. Unit lost. Construction complete. Building. Unit, unit ready. Unit ready. Construction complete. Building. Construction complete. My um. Unit lost. Cannot deploy here. Our base is under attack. Construction complete. Unit lost. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete. Building. ไม่น้องอืมจะจับกูเหรอไม่ง่ายหรอกเพื่อนจับกูเหร oh. อโอ้อืมได้เลยมา

Unit ready. Our base under มาีนโดนน่นักสบ้างบไรมาเยอีน้อง <Unit ready. S 1> โดนแน่ใส <So S 1> นักสามบ้างเก <Construction S 2> ็บอะไรมาเยอะแยะ <Building. S 2> Unit ready. เป็นนักสามบ้างเหรอไม่ต้องสนใจบุกเข้าไปเลยครับมามาดิเอาดิเอาดิวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะเร็วเร็วอืมจังหนับไปด็จ um ังหนับไปด็พวกมึง นัดสามบ้างเหรอมันเป็นนักสมบ้างเหรอมันจะพอเหรอแค่สามบ้างต้องใช้สีหบ้างแล้วจังหวะนี้มันจะพออีกเหรอ

ชุบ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 ต่อฐานมาฝั่งนี้ต่อครับเราจะลุยต่อไม่รอนะฮะพอแล้วนี่มานี่ครับวางขอบไปวางขอบวางขอบไปไป ไม่น้องตรงนี้ได้เสร็จสักการแล้วเนี่ยจะได้เร็วขึ้นนะโอเคโอ้เปิดกุญแจเลยเหรอได้เลยเอาลูกแรกไปชิม Building. Construction complete. Spy plane ready. Unit ready. Building. Building. Construction complete. Building. Building. Unit quạt Building. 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 đi Building. Build. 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 เอาอ้น้องมาดิฮะ <Construction complete. S 1> ก็มาดิฮะ <Unit promoted. S 1> <deploy> มาดิฮะอืม <its> หมดแล้ว <Construction complete. S 2> ตอนนี้ก็ิสนฤทลิ์แล้วเท่าน,นี้ก็ิสนฤทลิ์แล้ว <Construction complete. S 2> มันจะเยอะแค่ไหนกันเชียววะ Unit lost Unit ready. Building. Construction complete. New construction options. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Okay. Unit ready. Power sabotage. Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Cannot deploy here. Oh, bye. Building. Low power. Building. Unit lost. Construction complete. Our base is under attack. Primary building selected. Bring back. Unit lost. Spy plane ready. Unit ready. Unit ready. Construction complete. I have the information. I have the unit ready. I cannot deploy here. Building. Building captured. ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาครับยึดครับยึดครับไม่น้องูเวลาที่พี่จะพังงานละ โอ้เมื่อกี้ผมลือเอาสป,ปายเข้าเนาะจะได้ฮะแต่ไม่เป็นไรแค่น,นี้ก็เกินพอไปไปนนไปกลางให้หมดไปกลางให้หมดมานี่ไม่พกเพราะแกจเฝ้าอยู่ในบ้านดีกว่า primary building selected new rally point established ok, the car is coming unit ready unit ready unit promoted unit speed upgraded new rally point established new rally point established unit ready unit ready new rally point established I think I should go from here are you ทำ mig, ทำ mig. Construction complete. New construction options. Unit lost. Building <straighten> Building. Construction complete. Structure sold. Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Mare. <demost> Unit promoted. Unit ready. Construction complete. Primary building selected. โอ้อันนี้ขายขายมาเนี่ยมาเลยเอาหรับเพื่อนเอาหรับเพื่อนนี่ได้มมาเลยมาเลย

hi <stutters> <Structure sold>. unit Map. <loss> <loss> Our base is under attack. Unit promoted. Rồi nhé. Unit promoted. Thăm nghe với anh. Unit lost. Thăm Repairing. Unit lost. Unit promoted. Thăm Building. Unit. Luồng dây một. Unit. Luồng dây Construction complete.

ชิบหายแล้วเหลือใครอ่ะเนี่ยอ๋อหรือไอ้หมอนี่